ครับผมคลิปนี้ก็มาดูพ่นสีล้อแม็กครับ เราจะพ่นพร้อมกันนะครับ ทุกด้านนะครับในล้อแม็ก ชุดนี้นะครับสีวงเป็นแม็กใหม่แต่มาเปลี่ยนสีใหม่นะครับ เป็นสี ดำเทานะครับ แต่จะมาพ่นเป็นสีดำเงานะครับทีนี้ ดำเงาคือดำสนิทนะครับ ไม่มีเม็ดบอลไม่มีเม็ดมุกนะครับ เป็นดำสนิทนะครับ กับการพ่นสีล้อแม็กในจ็อบนี้นะครับ ก็มาดูว่าช่างมีวิธีการพ่นยังไงนะครับ การพ่นสีล้อแม็กแต่มาเปลี่ยนสีใหม่นะครับ กับสีดำเทาเป็นสีดำ สนิทนะครับ